เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าในช่วงหลังเกิดนั้น โภชนาการก็ยังคงสร้างเชาวน์ปัญญาให้กับเด็ก สมองต้องการโภชนาการที่ดี เพื่อช่วยกระบวนการเมตาบอลิซึมและการทำหน้าที่ของสมอง ในกระบวนการเรียนรู้ของสมองนั้น หรือการสร้างเชาวน์ปัญญาของเด็ก เขาต้องการโภชนาการ ที่จะสร้างทั้งความสนใจ ความตั้งใจ การรับรู้และความจำ เราต้องการให้เด็กใช้เหตุผล การวางแผน การแก้ปัญหา การตัดสินใจ และมีพัฒนาการด้านภาษา แสดงว่าเด็กต้องการทั้งสิ่งแวดล้อมที่ดี และโภชนาการที่ดีไปพร้อมกัน สารอาหารที่ช่วยสร้างเชาวน์ปัญญา สำคัญมากได้แก่กรดไขมันไม่อิ่มตัวสายโมเลกุลยาว กลุ่มวิตามิน บี กลุ่มวิตามิน ซี วิตามิน ดี วิตามิน อี และฟลาโวนอยด์ เราจะเห็นว่าสารอาหารเหล่านี้จะทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรดไขมันไม่อิ่มตัวสายโมเลกุลยาว จะทำหน้าที่สร้างผนังของเซลล์ประสาท และเซลล์ที่ช่วยเลี้ยงเซลล์ประสาท และทำให้มีจุดเชื่อมโยงของเซลล์ประสาทที่แข็งแรง กลุ่มวิตามินดีจะทำงานร่วมกับสารอาหารอีกหลายตัว เช่น lipoic acid โคเอนไซม์ คิว เท็น เหล็ก และมังกานีสในการให้พลังงานแก่สมอง วิตามินซีจะร่วมกับวิตามินอี ฟลาโวนอยด์ อี พี เอ และ ดี เอช เอ ในการสร้างผนังเซลล์ประสาทให้แข็งแรง วิตามินดีจะสำคัญมากต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเซลล์ประสาท ตัวฟลาโวนอยด์เองจะช่วยพาเลือดไปเลี้ยงเนื้อสมองและเนื้อเยื่อประสาทที่สร้างขึ้นตลอดเวลา และในสิ่งที่สำคัญที่ทำให้สมองว่องไวในการเรียนรู้ ก็คือส่วนประกอบของการเหนี่ยวนำสัญญาณประสาท ที่เราเรียกว่าซินแนป และที่ซินแนปเองนั้นก็จะมีการสร้างสัญญาณเหนี่ยวนำประสาท กลุ่มวิตามิน บี วิตามินซี สังกะสี และคอลีน จะช่วยกันสังเคราะห์สัญญาณเหนี่ยวนำ และวิตามิน บี หก จะเป็นช่วยตัวช่วยจับสัญญาณเหนี่ยวนำ ในขณะที่โฟเลต วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี หนึ่ง และเหล็กจะพาสัญญาณเคลื่อนไปบนเส้นใยประสาท เหล็กจะพัฒนาเซลล์ตัวย่อยก็คือโอลิโกเดนโดรไซต์ ให้ช่วยสร้างแผ่นไขมันหุ้มเส้นใยประสาท แผ่นไขมันนั้นสร้างมาจากไขมันและโปรตีน โดยมีไอโอดีนกระตุ้นการสร้างโปรตีนในแผ่นไขมัน วิตามิน บี จะช่วยทำให้แผ่นไขมันทำงานได้รวดเร็วขึ้น ส่วนทองแดงจะช่วยสื่อสัญญาณประสาทในแผ่นไขมัน กลุ่มวิตามิน บี สอง บี หก และ บี สิบสอง ร่วมกับโฟเลต โคลีน ไนอาซิน จะช่วยลดสารตัวหนึ่งก็คือโฮโมซิสตินีน ตัวตัวสารตัวนี้ถ้ามีสูงในเลือดจะทำให้สมองของเราเสื่อมถอยเร็ว เพราะฉะนั้นการรับประทานวิตามิน บี สอง บี หก และ บี สิบสอง จะลดโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์ ดังนั้นเด็กทุกคนจึงจะต้องได้สารอาหารที่จำเป็นเหล่านี้อย่างครบถ้วน ก่อนที่เราจะจบบทของเรานี้ เรามาดูกันสักนิดว่า ถ้าเกิดเด็กคนหนึ่ง ได้รับสารอาหารไม่พอจะเกิดอะไรขึ้น ภาวะที่ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็คือภาวะพร่องโภชนาการ ทำให้เด็กขาดทั้งพลังงาน ทั้งสารอาหารที่จะนำไปใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกาย ทารกและเด็กเล็ก ที่มีภาวะพร่องโภชนาการ จะมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ เช่นภาวะผอม หรือที่เรา เอาน้ำหนักไปเทียบกับเกณฑ์ความสูงแล้วต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ มักจะพบในเด็กที่มีการขาดสารอาหารแบบเฉียบพลัน ภาวะแกรนหรือส่วนสูงน้อยกว่าเกณฑ์อายุ ก็คือเกิดจากการขาดสารอาหารหลายตัวโดยเฉพาะโปรตีนที่เป็นแบบเรื้อรัง ในพันวันแรกของชีวิตเราไม่อยากให้เด็กมีภาวะแกรน เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้การเรียนรู้ของเขาแย่ลงเมื่อเขาขึ้นไปอยู่ในระดับชั้นประถม เนื่องจากความล่าช้าของพัฒนาการสมอง เด็กที่ขาดสารอาหารก็จะมีความเจ็บป่วยบ่อยทำให้มีการขาดเรียน และโรคที่อาจจะทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้เช่นโรคปอดอักเสบและโรคอุจจาระร่วง วันนี้เด็กบางคนอาจจะได้รับอาหาร แต่ไม่เพียงพอมีความหิวโหย เราพบว่า ภาวะขาดสารอาหารตัวหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในความหิวโหย ก็คือภาวะขาดวิตามิน เอ เด็กจะมีปัญหาการมองเห็นในที่มืด ถ้าขาดรุนแรง เด็กจะมีตาบอดได้ เด็กจะมีปัญหาการเรียนรู้ เมื่อเด็กมีอาการซีด มีการเคลื่อนไหวน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการขาดธาตุเหล็ก เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องปกป้องเด็กไม่ให้มีภาวะแกรน ไม่ให้มีภาวะขาดวิตามิน เอ และขาดธาตุเหล็กในช่วงพันวันแรกของชีวิต ในขณะที่มีเด็กกลุ่มหนึ่งขาดสารอาหาร ยังมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโภชนาการเกินและโรคอ้วน ภาวะโภชนาการเกินก็คือเมื่อเราชั่งน้ำหนักของเด็ก แล้วเอาไปเทียบกับเส้นการเจริญเติบโต น้ำหนักเขาเกินกว่าเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบห้า แต่ถ้าเราคำนวณดัชนีมวลกายของเด็ก เด็กที่มีภาวะน้ำหนักเกินเกณฑ์ จะมีดัชนีมวลกายอยู่ระหว่างเปอร์เซนไทล์ที่ แปดสิบห้า และ เก้าสิบห้า ถ้า บี เอ็ม ไอ เกินกว่าเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบห้า ถือว่าเด็กอ้วน วันนี้ทั่วโลกพบว่าเด็กเริ่มอ้วนตั้งแต่อายุ สอง ปีในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง เช่นเราพบในช่วง สองถึงสิบเก้า ปีถึงร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ด และอยู่ในช่วง สองถึงห้า ปีสูงถึงร้อยละ สิบสองจุดเจ็ด เด็กอ้วนจะสัมพันธ์สูงกับปัญหาสุขภาพ เช่นความดันโลหิตสูง ไขมันคอเลสเตอรอลสูง และเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สอง อาจจะมีปัญหาในทางเดินหายใจ และมีความผิดปกติของข้อเข่า เพราะฉะนั้นเราทุกคนจึงต้องดูแลเด็กทั้งป้องกันไม่ให้มีโภชนาการเกินเช่นเดียวกัน บทสรุป โภชนาการในพันวันแรกของชีวิตต้องดีที่สุดสำหรับเด็ก เพื่อการแสดงออกของพันธุกรรมที่ดี เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคที่ยั่งยืน เพื่อมีจุลินทรีย์ที่ดีในทางเดินอาหาร ปกป้องโรคเรื้อรังไปตลอดชีวิต เราต้องช่วยกันเปิดหน้าต่างโอกาสในพันวันแรกของชีวิตให้เด็ก เราต้องให้โภชนาการที่ดีที่สุดสำหรับมารดา เราต้องให้โภชนาการที่สำคัญต่อสมอง และเราทุกคนต้องช่วยกันปกป้องเด็กเล็กจากภาวะทุพโภชนาการ เพื่อไม่ให้ทิ้งร่องรอยในทายาทรุ่นต่อๆไป สวัสดีค่ะ